ตั้งนะโมสามจบพร้อมกัน นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ ให้ว่าตามนะครับ อัคคี พาหู ปุพผัง สักการะวันทนัง พรหมเมธพรหมัง อินตรัง เทวนัง อาจาริยะ เทวธรณีคงคานัง สัพพะเทวนัง เทวตา อาคันตุกะ สาธุกัง มุนิวะ ละวจนัง ครูอาจาริยัง นมัสการิยะ เทวโสถี พระวันตุเม สาธุอุกาสะ ข้าพเจ้า ขอสักการะบูชา ดอกไม้ธูปเทียนถวาย พร้อมทั้งเครื่องตั้ง มีบายสีเทพ บายสีครู อาหารหวานคาว หัวหมู ของหวาน พร้อมผลไม้นานาชนิด เพื่อสักการะวันทา องค์พรหม องค์อินทร์ เทพยดาทั้งหลาย ครูอาจารย์ทุกแห่งหน แม่พระธรณี แม่พระคงคา ล้วนแล้วแต่เทพยดาทั้งหลาย เทพยดาที่ล่องหนสัญจรไปมา รุกขเทวดา อารักขเทวา พฤกษเทวา อากาศเทวา พระฤาษีทั้งร้อยแปดพระองค์ ที่อยู่ทั่วไป ข้าพเจ้า ขอนมัสการ น้อมถวาย สิ่งของทั้งหลายเหล่านี้ พร้อมทั้งพระพรา และที่ประทับ เพื่อขอจงรับ เพื่อให้เกิด สิริมงคล สมบูรณ์พูนผล แด่ข้าพเจ้า ทั้งครอบครัวเรือน ขอให้มั่งคั่ง ไปด้วยเงินทอง ทรัพย์พัสดุ ขอให้เนืองนอง พร้อมทั้งยศถา ขอให้เจริญวัฒนา ถาวรณบัดนี้ ขอให้อายุ จงยืนยง พร้อมพงเผ่า บริวาร บุตรหลานเหลน ผู้จงรักภักดี ปราศจาก สรรพทุกข์ สรรพโศก สรรพโรค สรรพภัย สัพพะเคราะห์ เสนียดจันไร ไม่มาย่ำยี ให้เป็นเศรษฐี มหาเศรษฐี มีบารมียิ่งยืนนาน ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอกราบไหว้บูชา ทุกท่านที่มา จากการอัญเชิญ ที่ได้จัดสรร พากันสรรเสริญ ท่านผู้เจริญ ด้วยบารมี ตั้งจิตคิดมุ่ง เจ้ากรุงพารี พระภูมิเจ้าที่ ชัยมงคล ทั้งสองตายาย ตารวยยายดี ที่เป็นเจ้าที่ เร่งให้เกิดผล เทวดาอารักษ์ทั้งหลาย เร่งให้เกิดผล ได้จัดเครื่องบน ตั้งวางมากมาย พวกข้าพเจ้า น้อมเกล้าถวาย ผิดพลาดพลั้งใดๆ ขออภัยทั่วกัน ข้าพเจ้าทั้งหลาย เต็มใจจัดสรร ถวายเทพเทวัน ทุกท่านที่มา หัวหมูบายสี ที่ได้จัดหา เป็ดไก่ปูปลา กุ้งผ้าปลายำ ต้มแดงต้มขาว จัดเข้าอันดับสาม มะพร้าวอ่อนกล้วยน้ำ มีตามต้องการ ผลไม้ห้าอย่าง แต่ครั้งโบราณ ทุกสิ่งสำคัญ จัดสรรนำมา ทั้งขนมหวานมัน อันรสโอชา ขนมถั่วขนมงา นำมาใส่จาน หนุนเนื่องเฟื่องฟู เชิดชูสูงชัน นมเนยเผือกมัน ครบการพิธี ขอเชิญท่านทั้งหลาย จงรับเครื่องบำบวงสรวง สังเวยนี้ ด้วยความปิติยินดี และอิ่มหนำสำราญด้วยเทิน และขอท่านทั้งหลาย จงประทานพร ให้เกิดสิริมงคล เกิดโชคเกิดลาภ เกิดความสมบูรณ์พูนผล ให้กับข้าพเจ้า ทั้งครอบครัวเรือน ด้วยเทิน ตั้งนะโมสามจบพร้อมกัน นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ ให้ว่าตามนะครับ สาธุ สาธุ เมื่อตารวยยายดี อิ่มเอม เปรมปรีดา ในโภชนาหาร ข้าพเจ้า จึงขออัญเชิญ ตารวยยายดี จงขึ้นสถิต
ขึ้น
ประดิษฐาน
ประดิษฐาน
ยังบ้านหลังใหม่
ยังบ้านหลัง
ที่ข้าพเจ้า
ที่ข้าพเจ้า
ได้จัดตั้งถวาย
ได้จัดตั้งถวาย
ไว้ให้เป็นที่
ไว้ให้เป็นที่
ประทับประจำ
ประทับประจำ
เพื่อจะได้ช่วย
เพื่อจะได้ช่วย
กันดูแล
กันดูแล
นิวาสสถานบ้านเรือน
นิวาสสถานบ้านเรือน
ของข้าพเจ้า
ของข้าพเจ้า
ทรัพย์สินของข้าพเจ้า
ทรัพย์สินของข้าพเจ้า
และบริวารของข้าพเจ้า
และบริวารของข้าพเจ้า
ด้วยข้าพเจ้า
ด้วยข้าพเจ้า
ซึ่งเป็นผู้มีใจภักดี
ซึ่งผู้มีใจภักดี
ได้จัดตั้ง
ได้จัดตั้ง
สิ่งของสารพันนานา
สิ่งของสารพันนานา
เพื่อบูชา
เพื่อบูชา
และสังเวย
และสังเวย
ตั้งตามเฉลย
ตั้งตามเฉลย
วัฒนะน้อม
วัฒนาน้อม
สุคน
สุคน
ปนเครื่องหอม
บนเครื่องหอม
ประพรมให้
ประพรมให้
ได้ตั้งใจบรรจง
ได้ตั้งใจบรรจง
เป็นพิเศษ
เป็นพิเศษ
ขอให้ตารวยยายดี
ขอให้ตารวย
จงเสด็จขึ้น
จงเสด็จขึ้น
ประทับ
ประทับ
ยังพระพรา ที่ข้าพเจ้า
ที่ข้าพเจ้า
ได้จัดตั้งถวาย
ได้จัดตั้งถวาย
ไว้ให้เป็นที่ประทับประจำ
ไว้ให้เป็นที่ประทับประจำ
เพื่อจะได้ช่วยกัน
เพื่อจะได้ช่วยกัน
ดูแล
ดูแล
นิวาส
นิวาส
สถานบ้านเรือน
สถานบ้านเรือน
ของข้าพเจ้า
ของข้าพเจ้า
ทรัพย์สินของข้าพเจ้า
ทรัพย์สินของข้าพเจ้า
และบริวารของข้าพเจ้า
และบริวารของข้าพเจ้า
และขอให้ท่าน
และขอให้ท่าน
จงช่วยดูแล
จงช่วยดูแล
รักษาด้วย
รักษาด้วย
ช่วยกำจัด
ช่วยกำจัด
ผีพูดผีพาย
ผีพูดผีพาย
ผีเปรตอสูรละกาย
ผีเปรตอสุรกาย
มนุษย์กะขระ
มนุษย์กะขะ
พฤกษาชาติทั้งหลาย
พฤกษาชาติทั้งหลาย
ที่อยู่ใต้ภูมิ
ที่อยู่ใต้
และบนภูมิ
และบนภูมิ
ขอจงช่วย
ขอจงช่วย
กำจัด
กำจัด
ให้ออกจากที่นี่
ให้ออกจากที่นี่
ราชภัย
ราชภัย
อัคคีภัย
อัคคีภัย
วาตภัย
วาตภัย
โจรภัย
โจรภัย
โลคาภัย
โรคาภัย
อุบาทภัย
อุบาทภัย
ทุกอย่างทั้งหลาย
ทุกอย่าง
ต่างๆนานา
ต่างๆนานา
อย่าได้มาบีทา
อย่าให้ได้มี
เป็นอุบาท ขอจงช่วยกำจัด
ขอจงช่วยกำจัด
ให้ขาดอย่าให้มี
ให้ขาดอย่าให้มี
ขอให้
ขอให้
ตารวยยายดี
ตารวย
จงช่วย รักษาหน้าที่
รักษาหน้าที่
นี้ให้ตลอดกาล
นี้ให้ตลอดกาล
ทุกโศกโรคภัย
ทุกโศกโรคภัย
ถ้ามีอยู่ในร่างกาย
จะมีในร่างกาย
และจิตใจ
และจิตใจ
ของบุคคลใด
ของบุคคลใด
ที่อยู่ในสุภวัต
ที่อยู่ใน
สถานแห่งนี้
สถานแห่งนี้
ก็ขอจงช่วยกำจัด
ก็ขอ แค่
ปัดเป่าให้ปราศจาก
ปัดเป่าให้ปราศจาก
หายสิ้นไปด้วยดี
หายสิ้นไปด้วย
ด้วยเทิน
ด้วยเทอญ
ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
ขอพระพรชัย
ขอพระพรชัย
ขอให้ข้าพเจ้า
ขอให้ข้าพเจ้า
ทั้งครอบครัวเรือน
ทั้งครอบครัว
จงมั่งคั่ง
จงมั่งคั่ง
ไปด้วยเงินทอง
ไปด้วยเงินทอง
ทรัพย์พัสดุ
ทรัพย์พัสดุ
ขอให้เนืองนอง
ขอให้เนืองนอง
พร้อมทั้งยศถา
พร้อมทั้งยศถา
ขอให้เจริญ
ขอให้เจริญ
วัฒนาถาวร
วัฒนาถาวร
ณบัดนี้
ณ บัดนี้
ขอให้
ขอให้
อายุ
อายุ
จงยืนยง
จงยืนยง
พร้อมพงเผ่า
พร้อมพงเผ่า
บริวาร ผู้จงรักภักดี
บริวาร ผู้จงรักภักดี
ปราศจาก สัพพทุกข์ สัพพโศก
สัพพโศก
สัพพโรค
สัพพโรค
สัพพภัย
สัพพภัย
สัพพเคราะห์
สัพพเคราะห์
เสนียดจันไร
เสนียดจัญไร
ไม่มาย่ำยี
ให้มาย่ำยี
ให้ข้าพเจ้าทั้งสอง
ให้ข้าพเจ้า
และครอบครัวของข้าพเจ้านี้
ของข้าพเจ้านี้
จงมั่งคั่ง
จงมั่งคั่ง
ไปด้วยเงินทอง
ไปด้วยเงินทอง
ขอให้มีเงินทอง
ขอให้มีเงินทอง
ขอให้มีงาน
ขอให้มีงาน
หลั่งไหลเข้ามา
หลั่งไหลเข้ามา
อย่างไม่ขาดสาย
ยังไม่ขาดสาย
จนกินไม่ไหว
จนกินไม่ไหว
ใช้ไม่หมด
ใช้ไม่หมด
เป็นเศรษฐี
เป็นเศรษฐี
มหาเศรษฐี
มหาเศรษฐี
มีบารมียิ่งยืนนาน
มีบารมียิ่งยืนนาน
ด้วยเทิน
ด้วยเถิด
เอาธูปไปปักในกระถางสาธุสาธุสาธุเมื่อตารวยยดี ได้ประทานพรให้กับเจ้าของบ้านมีความถาวรตลอดไป มั่งมีเงินทองข้าทาสบริวาร ทรัพย์พัสดุทั้งอุปโภคและบริโภคมีอนันต์ จงเจริญวัฒนาถาวรตลอดกาล ลูกหลานเหลนโหลนอายุของตนยืนยงพร้อมพงเผ่าบริวาร ผู้จงรักภักดีปราศจากสัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโรคสัพพภัยสัพพเคราะห์เสนียดจันไรไม่มาย่ำยี ให้เป็นเศรษฐีมหาเศรษฐี นับตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปเสสังมังคลาเทพพระเทวายาจามิสะสะเสสังมังคลังภูมิเทวนังยาจามิเสสังมังคลายาจามิ ข้าพเจ้าขออัญเชิญทวยเทพเทวาทุกเหล่าชั้นตารวยยายดีที่เป็นเจ้าที่จงโปรดประทานพรเนรมิตและปลุกเสกอาหารเหล่านี้ให้กลายเป็นอาหารทิพย์และกลายเป็นยาทิพย์เพื่อจะได้รักษาโรคภัยไข้เจ็บเป็นยาอายุวัฒนะมีสติปัญญาดีมีโชคมีลาภนานาประการขอพระองค์จงประทานยาทิพย์และอาหารทิพย์เหล่านี้ให้แก่พวกข้าพเจ้าในบัดนี้เถิดเสสังมังคลาเทพพระเทวายาจามิสะสะเสสังมังคลังภูมิเทวนังยาจามิเสสังมังคลายาจามิ